ลูกอาจจะคิดถึงแม่เวลาที่ลูกไม่เหลือใคร แต่สำหรับแม่ลูกคือ คนสำคัญที่สุดสำหรับแม่ วันที่ใจอ่อนล้าเหมือนก้าวขาแทบไม่ไหว ให้ลองคิดดูว่า เราสู้อยู่เพื่อใคร แล้วกำลังใจเหล่านั้นอาจกลับมา อย่าคิดถึงแม่เฉพาะยามท้อ อย่าคิดถึงพ่อเฉพาะยามเหงา พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรา จงคิดถึงเขาตลอดเวลา เวลาคุณเสียใจ คุณอาจจะคิดว่า สุราคือทางออก แต่จริงๆ แล้ว แม่ช่วยให้คุณเอาชนะและหยุดเสียใจได้ เมื่อโตขึ้นคุณจะรู้ว่ามีพ่อแม่เท่านั้นที่รักคุณไม่น้อยลงเลย พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิต เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ทำดีต่อท่านให้มากที่สุด บุญกุศลก็เกิดกับเรา พ่อแม่ทำทุกอย่าง เพราะอยากเห็นเรามีความสุข แล้วเราจะมานั่งทุกข์เพราะคนอื่นทำไม